Boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ตูนเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม HEADSHOT นะครับ โหมด PK 4 คนนะครับ ฝากเราเข้าเกมกันเลย ถ้าเสียงเกมดังกว่าเสียงพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบการสุ่มคู่นะครับ มาเลย โหมดนี้เลยเหรอ ตายคู่ โอ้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  ไม่โดนเว้ย มาเลย มาเลย เจอ บ้าเอ้ย โอ้ชนะ อือหือ โอเค เลื่อนขั้นแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับ กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ